สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้แผนช่องทางการรับรายได้จากบริษัท Crowd วันค่ะ ช่องทางการรับรายได้จาก Crowd วัน มีด้วยกัน ห้า ช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ ช่องทางที่หนึ่ง Streamline Bonus Streamline Bonus เป็นช่องทางรับเพิ่มของแต้ม Crowd วัน Reward Crowd วัน Reward คืออะไร Crowd วัน Reward ก็คือแต้มสะสมที่สมาชิกถือครองเพื่อรับปันผลกำไรจากทุกแพลตฟอร์มคู่ค้าของ Crowd วันค่ะ จ่ายปันผล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ สาม เดือนนะคะ รายไตรมาสตามแต้มที่เราถือครองค่ะ กำไรจากแพลตฟอร์มคู่ค้าของ Crowd วันนะคะ อาทิ MyGitHub Life เท็น Cloud Magazine Afigo Mixter Suffer และอื่นๆอีกมากมายในอนาคตนะคะ ที่จะตามมาวางโฆษณาในแพลตฟอร์ม Crowd วันของเราค่ะ แต้ม Crowd วัน Rewards บริษัทมอบให้เราถือครองเมื่อเราซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้เข้ามา จำนวนแต้มได้ตามแพ็กเกจที่เราซื้อค่ะ White Package เก้าสิบเก้า ยูโร ได้รับ ห้าสิบ แต้ม Black Package สองร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ได้รับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต้ม Gold Package เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ได้รับ ห้าร้อย แต้ม Titanium Package สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ยูโร ได้รับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต้ม แต้ม Crowd วัน Reward จะมอบให้ทุกคนในรุ่นบุกเบิกกับบริษัทก่อนเปิดตัวเป็นสาธารณชนเท่านั้นค่ะ วิธีรับเพิ่มของแต้ม Crowd วัน Reward ในหัวข้อ Streamline Bonus มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง จำนวนผู้ที่สมัครหลังจากเราทั่วโลกนับเป็น Streamline ของเรา สอง เรามีการแนะนำตรงสมาชิกใหม่ สาม ง่ายๆค่ะ เพียงเราเข้าไปกดเคลมทุกๆวันพุธ จะได้รับแต้มตามแพ็กเกจที่เราถือครองตั้งแต่ หนึ่งจุดสองห้า แต้ม สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มต่อสัปดาห์ ตามแพ็กเกจที่เราถือครอง และจำนวนสมาชิกที่ตามหลังเราทั่วโลกนะคะ ข้อสังเกตค่ะ เมื่อเรายังไม่มีการแนะนำใครเลยนะคะ ที่เราสมัครแพ็กเกจเข้ามา เพียงเราเข้าไปกดเคลมในวันพุธ เราได้รับทันทีค่ะ หนึ่งจุดสองห้า แต้ม แต่ว่าต้องมีสมาชิกสมัครตามหลังเราทั่วโลก สองร้อยห้าสิบ คนขึ้นไปนะคะ รายได้ช่องทางที่สอง Binary Bonus Binary Bonus คือการสร้างสายงานที่แข็งแกร่ง แบ่งออกเป็นขาทั้งสองข้าง ซ้ายและขวา โดยการคิดคำนวณคะแนนจาก Binary ทั้งสองข้างบวกรวมกัน ไม่ว่าจะเป็นขาอ่อน ขาแข็ง เราสามารถบวกรวมกันได้ถึง หนึ่งต่อสาม ค่ะ คะแนนของแพ็กเกจที่ใช้คำนวณ Binary เมื่อเราทำการตลาดโดยแนะนำสมาชิกใหม่ให้ซื้อแพ็กเกจนะคะ เราจะได้คะแนนตามแพ็กเกจที่เราแนะนำดังต่อไปนี้ White Package ได้คะแนน Binary เก้าสิบ point Black Package ได้คะแนน Binary สองร้อยเจ็ดสิบ point Gold Package ได้คะแนน Binary เจ็ดร้อยยี่สิบ point Titanium Package ได้คะแนน Binary สองพันสองร้อยห้าสิบ point ในขณะที่ทีม upline ในสายงานนะคะ วางเม็ดสมาชิกที่ซื้อแพ็กเกจเข้ามาใหม่ ใต้ขาฝั่งเรา เราก็มีสิทธิ์ได้รับคะแนนนั้นด้วยเช่นกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่า Binary มีแค่สองขาซ้ายขวาเท่านั้น เราจึงมีโอกาสได้รับคะแนนจากคนในสายงานที่ตามหลังเรามาค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง คะแนน Binary หนึ่งจับหนึ่ง ตามภาพนะคะ เราสปอนเซอร์คนมาสองคนค่ะ เป็น Gold Package นะคะ วางซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน ระบบจะทำการคำนวณจับคู่ให้เราอัตโนมัติค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบ คะแนน บวก เจ็ดร้อยยี่สิบ คะแนน เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ Business Point หารด้วย สิบ Business Point ค่ะ จะเป็นเงินยูโรให้เรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยูโร ตัวอย่างที่สองค่ะ คะแนน Binary Bonus หนึ่งจับสอง ตามภาพนะคะ เรามีการแนะนำ Gold Package นะคะ สองคนค่ะ มาวางในตำแหน่งขวาของเรา แล้วเราก็ได้แนะนำเพิ่มนะคะ เป็น Gold Package ค่ะ มาวางในตำแหน่งซ้ายของเรา ระบบจะคำนวณจับคู่ให้เราอัตโนมัตินะคะ เป็น หนึ่งจับสอง ค่ะ แสดงว่าคะแนนซ้ายของเรา หนึ่ง เม็ด ไปบวกกับคะแนนฝั่งขวาอีก สอง เม็ด เท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ บวก เจ็ดร้อยยี่สิบ บวก เจ็ดร้อยยี่ ยี่สิบ เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ Business Point นะคะ หาร สิบ Business Point ค่ะ เท่ากับเงิน สองร้อยสิบหก ยูโร ตัวอย่างที่สามค่ะ คะแนน Binary หนึ่งจับสาม ตามภาพนะคะ เราจะเห็นว่าเราได้มีการแนะนำ Gold Package นะคะ เข้ามาฝั่งขาขวาเราสามคนค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึง ศักยภาพในความเป็นขาแข็งนะคะ จากนั้นค่ะ เราได้แนะนำสมาชิก Gold Package มาวางที่ขาซ้ายเราค่ะ คะแนน Binary จะคำนวณให้เราอัตโนมัตินะคะ จับคู่เป็น หนึ่ง จับ สาม ค่ะ Binary หนึ่ง จับ สาม จะได้เท่ากับ สองพันแปดร้อยแปดสิบ Business Point หารด้วย สิบ Business Point เท่ากับเงิน สองร้อยแปดสิบแปด ยูโรค่ะ รายได้ในหัวข้อ Binary Bonus นะคะ ไม่จำกัดการจับคู่รายรับต่อวันค่ะ แต่มีข้อจำกัดต่อรายสัปดาห์ดังนี้นะคะ White Black Gold Package มีรายได้สูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่น ยูโร Titanium Package มีรายได้สูงสุด สองหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ยูโร ซึ่งเป็นรายได้ที่มากเลยทีเดียวค่ะ รายได้ทุกช่องทางจะจ่ายมาที่ Account Balance ของเรานะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายกลับคืนไปที่บริษัท Crowd วันค่ะ แล้วบริษัท Crowd วันนำเงินที่ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คำนวณจ่ายคืนมาให้เราในรูปแบบของแต้มสะสม Crowd วัน Reward นั่นเอง วิธีคำนวณแต้ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราหักไว้ใน Crowd วันนะคะ อยู่ในหน้าถัดไปค่ะ เรามาคำนวณรายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่หักเข้า Crowd วัน Reward ถ้าสมมุติรายได้ในข้อ Binary ของเรานะคะ ได้ สองร้อยแปดสิบแปด ยูโร เข้า Account Balance ทันทีค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองร้อยสอง ยูโรค่ะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คิดเป็นมูลค่าเหลือ หก แปดสิบหก ยูโร หักเข้า Crowd วันนะคะ แล้วบริษัท Crowd วันก็จ่ายคืนมาในรูปแบบของแต้ม Crowd วัน Reward ให้เราดังนี้ค่ะ วิธีการคำนวณแต้มนะคะ จำนวน สิบ Business Point เท่ากับ หนึ่ง ยูโรค่ะ จำนวน ยี่สิบ Business Point เท่ากับ หนึ่ง Crowd วัน Reward ดังนั้นนะคะ หนึ่ง Crowd วัน Reward ก็จะเท่ากับเงิน สอง ยูโรค่ะ ดังนั้น แปดสิบหก ยูโรที่บริษัทหักเป็นแต้ม Crowd วัน Reward ให้เรา ก็จะเท่ากับ สี่สิบสาม Crowd วัน Reward ค่ะ รายได้ช่องทางที่สาม Matching Bonus เพียงเราแนะนำตรงสมาชิกให้ครบตามเงื่อนไขบริษัท เราสามารถรับเงินในส่วนของการจับคู่ Matching ได้ถึง ห้า เลเวล มีรายละเอียดในตารางดังต่อไปนี้ Matching Bonus Level ที่ หนึ่ง เมื่อคุณเป็น White Package มีการแนะนำสมาชิก สี่ ท่าน ได้รับ Matching สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ชั้น Level ที่ สอง เมื่อคุณเป็น Black Package แนะนำสมาชิกตรง แปด ท่าน ได้รับ Matching สิบเปอร์เซ็นต์ สอง ชั้น Level ที่ สาม เมื่อคุณเป็น Black Package แนะนำสมาชิกตรง สิบสอง ท่าน ได้รับ Matching สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ชั้น Level ที่ สี่ เมื่อคุณเป็น Gold Package แนะนำสมาชิกตรง สิบหก ท่าน ได้รับ Matching สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ชั้น เลเวลที่ ห้า คุณต้องเป็น Titanium Package ค่ะ แนะนำสมาชิกตรง ยี่สิบ ท่าน ได้ Matching สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ชั้นนะคะ รายได้ช่องทางที่ สี่ Long Term Residual Income Bonus เป็นรายได้ระยะยาวเมื่อเราทำการตลาด สร้างทีม เรามีผลคะแนนรวมจากข้อ Binary Bonus Matching Bonus ผลักดันให้เราขึ้นตำแหน่งเพื่อรับเงินรายได้ที่มาจากผลกำไรของแพลตฟอร์มคู่ค้าของบริษัท Crowd วัน จ่ายออกมาให้เราทุกๆวันที่ สิบห้า ของเดือน ทั้งหมดมี ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งตามคะแนนดังนี้ Long Term Residual Income คือรายได้รายเดือนที่บริษัท Crowd วัน จ่ายให้แก่สมาชิกทุกๆคนทั่วโลกที่ขึ้นตำแหน่งกับบริษัท Crowd วันค่ะ ทั้งหมดมี ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งนะคะ ตั้งแต่ หนึ่ง Team Leader หนึ่ง ดาว จนถึงตำแหน่งที่ ยี่สิบเอ็ด Ambassador สาม ดาว ตำแหน่งได้มาจากการคำนวณ Binary ซ้ายขวาของเราค่ะ ตำแหน่งในบริษัท Crowd วัน เมื่อเราขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่มีการนำยอดมาตัดรายเดือน ซึ่งบริษัท Crowd วันนะคะนำผลกำไรสุทธิ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากคู่ค้ามาจ่ายเป็นเงินเดือนให้แก่ผู้มีตำแหน่งในบริษัทค่ะ รายได้ช่องทางที่ ห้า Fear of Loss Bonus หรือโบนัสกลัวการสูญเสีย เมื่อเราซื้อแพ็กเกจใดๆก็ตามเข้ามาค่ะ ภายใน สิบสี่ วันแรก เราสามารถแนะนำสมาชิกให้มาอยู่ในองค์กรของเราได้ เราจะได้รับโบนัส Fear of Loss ทันทีค่ะ จ่ายเข้า Account Balance หลังจากวันที่ สิบสี่ ไปแล้วนะคะ เงื่อนไขที่คุณจะได้รับรายได้ในหัวข้อ Fear of Loss มีดังต่อไปนี้ค่ะ ภายใน สิบสี่ วันแรกที่คุณสมัครแพ็กเกจเข้ามา คุณมีการแนะนำสปอนเซอร์ผู้คน โดยแนะนำ สี่ White Package คุณได้รับ Fear of Loss หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูโร แนะนำ สี่ Black Package คุณได้รับ Fear of Loss สามร้อยเจ็ดสิบห้า ยูโร แนะนำ สี่ Gold Package คุณได้รับ Fear of Loss หนึ่งพัน ยูโร แนะนำ สี่ Titanium Package คุณได้รับ Fear of Loss สามพัน ยูโรค่ะ แต่ถ้าคุณแนะนำสปอนเซอร์ผู้คนนะคะ คละกันนะคะ White Black Gold หรือ Titanium Package สี่ แพ็กเกจคละกันนะคะ บริษัทจะคำนวณจ่ายให้เราอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูโรค่ะ การที่เราจะได้รับโบนัสในหัวข้อ Fear of Loss นะคะ บริษัทจะคำนวณตั้งแต่วันแรกที่เราสมัครค่ะ ไม่ว่าคุณจะจ่ายค่าแพ็กเกจหรือยังไม่จ่ายนะคะ บริษัทจะคิดคำนวณเป็น สิบสี่ วันให้เราค่ะ เห็นช่องทางการรับรายได้จากบริษัท Crowd วันนะคะ ตื่นตาตื่นใจที่สุดค่ะ ใครที่มาเห็นแผนรายได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้รีบศึกษาให้รีบลงมือทำค่ะ ใครเข้ามาแล้วให้รีบเอาตัวเองเข้ามาอยู่ใน Crowd วันแล้วศึกษาให้ถ่องแท้ เพื่อมีรายได้ที่ยั่งยืนกับบริษัท Crowd วันนะคะ วันนี้นะคะก็จะขอจบการทำคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษา Crowd วันไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ Subscribe ช่องของเรานะคะ เผื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปค่ะ